ครับวันนี้ก็ พ่อควาน ยายทองพูนวันนี้ก็มากับพ่อควานหนองน้ำพุนะครับ ก็มาด้วยกันนะครับเพื่อตัดอ้อยนะครับ ใน ใน พื้นที่จำนวน หนึ่งแปลงนะครับ ก็มาด้วยกันนะครับ ก็ วันนี้คุณยายไม่มีอะไรจะ กิน ครับก็เลยตัดอ้อยไป บดให้คุณยายนะครับซึ่งคุณยายก็กินเป็นต้นไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จำนวนหนึ่งแปลงนะครับ ก็วันนี้ได้มาตัดกับ น้องน้ำพุอยู่นะครับ กับพ่อควานเขานะครับกำลังขึ้นรถอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออีกนะครับ เหลืออีกประมาณ อีกคนละหนึ่งเที่ยวนะครับ นี่ก็มีมีพ่อควานของน้องน้ำพุแล้วก็ รถของคุณยายทองพูนนะครับวันนี้ก็พ่อควานมา ลงคลิปให้แม่ๆได้ทราบนะครับเพื่อ จะ เมตตานะครับช่วยเหลือช้าง ที่ตกงานนะครับซึ่งทุกๆวันนี้ก็หาหญ้าลำบากมากนะครับ นี่อ้อยก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็เป็นอ้อยที่เขา โละแล้วนะครับ ได้มาซื้อจำนวนหนึ่ง เป็นคะแนนนะครับ ก็ ก็มีก็จำนวน จำนวนคะแนนหนึ่งพันคะแนนนะครับ ก็ได้ต่อรองกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มา ลงคลิปให้แม่ๆได้ทราบนะครับได้ดูนะครับ อันนี้ส่วนอ้อยส่วนนี้ก็ ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็อ้อยบางๆนะครับซึ่งในราคาถูกหน่อยนะครับ ก็เลย ได้มาตัดร่วมกันกับ ควานนกน้องน้ำพุนะครับกับกับควาน ของแม่ทองพูนใจดีนะครับก็วันนี้ก็ได้มา ร่วมกันนะครับซึ่งไปไหนก็ด้วยกันนะครับซึ่งจะ ช่วยเหลือกันนะครับ มีอะไรตรงไหนก็ ประสานงานกันไปด้วยกันทุก ตลอด นะครับเรื่องความลำบากเพราะว่า หมู่บ้านก็อยู่ห่างกันไม่ไกลกันนะครับ มีก็ หยุดไปด้วยกันหาสู่กันตลอดนะครับได้ ประสานงานกันทุกเวลานะครับคันได้หาเห็นตรงไหนก็ช่วยเหลือกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ สามวินาทีนะสาม นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมวันนี้ก็คลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับ สิ่งลำบากมากนะครับ การเป็นอยู่ของช้างทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นจากโรค ระบาดนะครับ ยังวิกฤตอยู่วันนี้ก็มีมา ก็มีพลายแบงค์มาตัดหญ้าเนเปียมาครับ ก็อยู่ตรงนี้เป็นรถสามคันนะครับ มาด้วยกันนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับก็ขอกราบสวัสดีช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับท่านแม่ๆที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ชมคลิปนี้นะครับ ก็ดูที่ครับอ้อยต้นอ้อยก็ไม่สวยมากเลยครับต้นอ้อย อ้อยเตี้ยๆนิดเดียวอ้อยบางๆอ้อยเขาโละแล้วก็เลยไปขอซื้อเขานะครับ ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีก่อนๆนะครับ วันนี้ขึ้นรถกันทุกคันแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ